รู้จักสายวาดถามมาต่อไป งั้นเริ่มเลยนะสามสี่ชื่ออะไรหรอ นามปากกาล่ะ เป็นสายวาดมากี่ปีแล้วหรอ จริงจังมากี่ปีแล้ว อายุล่ะ สีที่ชอบล่ะ แอปวาดรูปล่ะ ชอบไม่ติไหม จุดเด่นของรูป ใช้เวลาวาดรูปไปกี่ชั่วโมงหรอ ลงวันที่ไหน เม้นให้คนอื่น ขอบคุณคนชม ธีมที่ชอบวาด แรงบันดาลใจ ไฟในการวาด ถนัดวาดแนวไหน ออลิชื่อ มาสคอตชื่อ มียูเมะไหม พูดอะไรเกี่ยวกับออลิตัวเองหน่อยสิ อุปกรณ์ที่ใช้ มือข้างที่ถนัด พอใจกับงานไหม วาดรูปเหนื่อยไหม เกมหรือวาดรูป เพลงที่ชอบฟัง ไม่ชอบอะไร ไอดอลในดวงใจ และความฝันล่ะคะ และตอนท้ายนี้ช่วยพูดอะไรสักหน่อยนะ